มองอะไร
อ่าอันนี้อารมณ์อะไรครับ หัวเราะดีใจผิดครับ
คัน ไม่ใช่
ไอครับ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เออ เอางี้ดีกว่า เห็นเป็นอย่างนี้นี่ จริงๆแล้วโดยปกติ การแสดงโขนนั้นเป็นอวัจนภาษานะครับคือไม่
ก็คือไม่สามารถพูดได้นะครับจะต้องแสดงออกทางท่าทางเท่านั้น
ไม่สามารถพูดได้ ฮะ พูดได้
อ่ะอ่ะพูดได้ลองดิอ่ะ
แกเนี่ยนะ
เฮ้ย
พอพอพอ พังครับ อย่างนี้พังครับ อันนี้กระแทกนะครับ จริงๆเราพูดไม่ได้
อันนี้ไม่ได้พูดครับ
ก็คือเราต้องใช้ภาษากายสื่อสารกับคนดูนะครับ สื่อสารกับผู้ชมทั้งหลาย เอางี้ มีแบบว่าเป็นประโยคคำพูดเลยไหม เออ ทำได้ไหม อ่า เดี๋ยวฉันแปลให้ฟัง
อ่ะ
แกอยากพูดอะไรกับผู้ชมวันนี้เต็มที่เลย
เดี๋ยว เชิญครับ
ดูดิมีคนสวยไหม เฮ้ย นี่นั่งข้างหน้าสวยๆทั้งนั้นเลย
เอาละคนเดียวเลยนะ
เดี๋ยวก็โดน
คน คนเดียวเลยนะพี่คนเดียวเลยนะ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
เออ ล้อเล่น ล้อเล่น อ่า เยอะจริงๆ
โอ้
อ่ะ ขอดูแบบว่าเป็นประโยคคำพูดเลย เดี๋ยวแปลให้ฟังครับ เขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ย
ตัวพี่หนุมานเนี่ยนะ
เออ ยังไง อ๋อ รัก
รักนะครับ in love
รักใครครับ รักใคร
ทุกคน
โอ้โห
ทุกทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่
อ๋อ ที่มาวันนี้นะ เออ แหม พูดแล้วมัน เอ้ย เขิน
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยพี่
แน่
นั่นแหละนั่นแหละ
หนุมานเป็นลิงเจ้าชู้นะครับ
แต่ไอ้สามคนเชิดข้างหลังเนี่ยผมไม่รู้
เป็นลิงเจ้าเล่ห์ก็ได้
จริงๆแล้วฉันว่ามันมาจากมันนั่นแหละ
นะครับที่